คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือหนึ่งในปีที่ผมแอบผิดหวังกับเกมออกใหม่มากที่สุด แต่ถ้าเกิดว่ากันตามเหตุผลแล้วเกมพวกนี้ก็ไม่ได้แย่ มันเป็นเพราะว่าผมหวังกับมันมากเกินไป ผมก็เลยผิดหวัง หลายๆเกมนี่คือผมอย่างไฮเลย ตอนเห็นตัวอย่างคือถูกใจอยากเล่นมาก พอได้เล่นจริงปุ๊บผิดหวังเฉย คำว่าไม่คาดหวังแล้วจะไม่ผิดหวังก็น่าจะคราวนี้เนี่ยแหละที่รู้สึก ดังนั้นในวันนี้ผมก็จะขอยกมา 5 เกมที่ผมคาดหวังแล้วก็ผิดหวังของปีนี้มาพูดให้ฟังกัน ซึ่งถ้าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่ผิดนะครับ เพราะยังไงนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น ผมอยากให้มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันในเชิงสร้างสรรค์ซะมากกว่า ดังนั้นถ้าเกิดชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงคุยกันดีๆอย่าหยาบใส่กันก็พอ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับทางช่องก็อย่าลืมกดเบาๆให้กันคนละหนึ่งทีด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าคลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน GPU 2 Shop เช่นเคย ใครอยากจะได้คอมแรงๆแต่ว่าราคาเบาๆก็ต้องร้านนี้เลย ของดีประกันแจ๋วแล้วก็มีบริการหลังการขาย ไปอุดหนุนร้านนี้ซะแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง เอาละก็ขายของกันไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า 5 เกมที่ผมคาดหวังซะเหลือเกิน แต่ว่าดันผิดหวังมันจะมีเกมอะไรบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เกมแรกเลย Resident Evil Village DLC Shadow of Rose สำหรับ Resident Evil Village เนี่ย ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ภาคที่ผมชอบที่สุด แต่มันก็คือ RE ภาคหนึ่งที่ผมรู้สึก enjoy แล้วก็สนุกไปกับมัน และด้วยความที่ภาคนี้ตอนจบมันทิ้งปมไว้เยอะอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นฉากจบหรือแม้แต่เหตุการณ์ของพี่คริสและทีมที่เกมไม่ได้พูดถึง ดังนั้นมันจึงไม่แปลกเลยที่ผมอยากจะได้ DLC ที่มันจะเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากช่วงที่หายไป แต่พอตอน DLC ในส่วนเนื้อเรื่องมันออกมาจริงๆ เขาดันไม่เล่าในส่วนที่ผมอยากจะรู้แฮะ ในทางกลับกันเขาดันไปเลือกเล่าในส่วนที่มันไม่ใช่ปม ซึ่งก็เข้าใจได้อะว่าเขาอยากจะปิดเรื่องราวของครอบครัววินเทอร์ให้สมบูรณ์ แต่คือมันค้างคาไง ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ส่วนที่มันหายไปมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเขาไม่เล่าเลยมันก็น่าเสียดายนะ คือแบบมันอยากรู้ว่าเขาจะนำเสนอยังไง และในส่วนที่ผมผิดหวังมันก็ไม่ใช่แค่เนื้อเรื่อง gameplay ของ DLC ตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมไม่ค่อยจะสนุกกับมัน ถึงในช่วงหลังมันจะพอทำให้ผมตื่นเต้นขึ้นมาได้บ้าง แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่าโคตรน่าเบื่อเลย จริงๆ จะบอกว่ามันน่าเบื่อไปเลยไหม มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ผมว่ามันครึ่งๆกลางๆมากกว่า คือถ้าเกิดเอา gameplay ไปเทียบกับเนื้อเรื่องหลักเนี่ย ผมว่ามันสนุกกันคนละเรื่องเลยนะ และก็ราคา DLC ตัวเนี้ยผมว่ามันแอบเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน 600 บาทกับ DLC ที่เพิ่มมาแค่นี้ ส่วนตัวแล้วผมว่ายังไงก็ไม่คุ้ม ถึงจริง ๆ แล้วมันจะได้พวกตัวละครใน Mercenary แล้วก็โหมด Third Person มาด้วยก็เหอะ แต่ก็นั่นแหละ คือผมอยากเล่น DLC ที่มันเป็นเนื้อเรื่องที่ขาดหายไปมากกว่าไงถ้าเกิดเอา DLC ตัวนี้ไปเทียบกับภาค 7 แล้วที่ไม่ว่าจะเป็น End of Zoe หรือว่า Not a Hero โอ้โห อันนั้นน่ะโคตรสนุกและก็โคตรคุ้มเลย ยังไงก็หวังว่าในอนาคตเขาจะมี DLC ในส่วนที่หายไปมาให้เล่นบ้างแล้วนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็น่าเศร้าอ่ะ คงต้องรอเล่นภาค 9 ไปเลยละมั้ง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำ DLC ใหม่ออกมาอีกหรือเปล่า เกมที่ 2 The House of the Dead Remake อีกครั้งหนึ่งในปีนี้กับการ Remake อีกแล้ว แต่ว่าในครั้งนี้มันคือเกมระดับตำนานอย่าง The House of the Dead เกมสยองขวัญแนว rail shooting ที่ทำให้พี่ๆอย่างเราหลงใหลกันมานักต่อนัก ก็คือสำหรับต้นฉบับเกมนี้มันถือว่าเป็นอะไรที่เด็ดมากในช่วงนั้น gameplay ไม่ต้องมีอะไรเยอะเลย เล็งแล้วก็ยิงก่อนที่ศัตรูจะถึงตัวก็พอ นั่นแหละง่ายๆที่ทำให้ผู้เล่นสนุกติดพันจนเสียเงินมาไม่รู้แล้วเท่าไหร่ แต่ว่านั่นคือความสุขที่เป็นความสุขที่ไม่น่าจะเกินในช่วงปี 2000 กลางๆ ถ้าเกิดเอาระบบนั้นทั้งดุ้นมาใส่ในปี 2022 ผมว่ายังไงก็แหก ตอนแรกคือผมก็คาดหวังอะเพราะว่าต่อให้เป็นเกมรีเมคแต่เขาก็ควรจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆบ้าง ถ้าเกิดถามว่ามันมีไหมไอคอนเทนต์ใหม่ของเกมเนี่ยมันก็มีอย่างโหมด Horde หรือว่าการเปลี่ยนปืนเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้เลย แต่ยังไง Real Shooting มันก็คือ Real Shooting อยู่ดี หลักๆก็คืออย่างที่บอกอะยิงให้ทันแค่นั้นก็จบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แต่สำหรับเกมเนี้ยมันเป็นในปี 2022 ไง สิ่งที่ชัดเจนมันก็คือแค่กราฟิกที่ผมว่ายังไงมันก็ยังไม่ work และของใหม่บางอย่างคือโดนด่าเยอะมาก อย่างเสียงปืนเนี่ยโดนด่าโคตรเยอะเลยว่ามันตลกไม่สะใจเท่าภาคแรก คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเน้นสมจริงหรือว่าอะไร แต่ในด้านความสะใจผมก็ยอมรับเลยว่ามันสู้ต้นฉบับไม่ได้ ก็นั่นแหละครับตัวอย่างของเกมระดับตำนานที่เอามารีเมคแล้วแทบไม่ได้มีอะไรใหม่เลย มันก็เลยอาจจะยากมากที่มันจะกลับมาบูมได้อีกครั้ง แต่ก็ไม่แน่รอดูภาค 2 อาจจะดีก็ได้ ผมเนี่ยรอภาค 2 เลย แต่ดูจากกระแสตอบรับแล้วไม่น่าจะมีละมั้ง เกมที่ 3 Call of Duty Modern Warfare 2 สำหรับเกมนี้ผมไม่ได้มองว่าแย่อะไรเป็นพิเศษ แต่นี่คือตัวอย่างของเกมที่คู่ควรกับคำว่าถ้าเกิดไม่คาดหวังแล้วจะไม่ผิดหวังมากที่สุด ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยเล่น Call of Duty ภาคอื่นจริงจังมาก่อน ผมเห็นมาเสมอแหละว่าเกมเนี่ยผู้เล่นเขาทั้งด่าทั้งชมมาตลอด ผมก็เลยเดาเอาว่าคุณภาพของเกมนี้มันก็คงจะแบบทรงๆละมั้งไม่ได้พรีเมียมอะไรขนาดนั้นจนในช่วงปี 2019 ที่ผมเปิดใจลองเล่น Call of Duty Modern Warfare ที่เป็นภาค reboot ดู ก็แบบเฮ้ย สนุกว่ะโคตรสนุกเลย gameplay มันเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษกว่าเกม shooting ทั่วไป แต่ว่าเหตุการณ์ที่มัน dark dark แล้วก็เหตุการณ์ระทึกเนี่ยโคตรจัดเต็ม มันสนุกและก็ดูเดือดมากจนผมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นเลย ผมเลยมีความเชื่อว่าเอออย่างน้อยถ้าภาคอื่นมันไม่สนุกอะภาคที่มันเป็น Modern Warfare มันก็ต้องสนุกแล้วว่า แล้วก็อย่างที่รู้กันว่า Modern Warfare 2 มันเป็นยังไง ซึ่งผมไม่ได้มองว่ามันไม่สนุกนะ แต่มันเรียบไปหน่อย ยิ่งเล่นก็ยิ่งรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ทำให้ผมตื่นเต้นแบบภาคก่อนหน้าเลยแม้แต่น้อย ส่วน multiplayer ในภาคนี้ผมว่ามันก็ไม่รู้สึกดีเท่ากับภาคก่อนหน้า มันก็เหมือนเดิมอะมันสนุกติดพัน enjoy ได้หลายสิบชั่วโมง แต่มันคือเกมห่างกัน 3 ปีเลยนะเว้ย 3 ปีแต่ทำให้เรารู้สึกได้แค่นี้เหรอ ผมว่ามันก็น่าผิดหวังไปหน่อยนะ จริง ๆ แล้วเกมเนี้ยผมไม่ได้ผิดหวัง แต่เพียงแค่ว่าผมคาดหวังกับมันมากเกินไป มันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมเกมมันไม่เห็นเหมือนกับที่เราคิดไว้เลยนะ เล่นได้แหละมันสนุกแต่ว่ามันไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น พอเข้าใจไหม เกมที่ 4 The Callisto Protocol เกมเนี้ยผมเพิ่งทำรีวิวไปเลยเมื่อต้นเดือนสดๆร้อนๆ หลายๆคนอาจจะหัวร้อนที่บั๊กในช่วง Day 1 มันเยอะจนขัดใจมากในตอนเล่น ซึ่งสำหรับผมเนี่ยบั๊กมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง คือเห็นชัดเจนเลยว่าผู้พัฒนาน่าจะโดน deadline แบบเต็มๆ ดูได้ง่ายๆเลยจากการที่เขาพยายาม patch มาตลอดเกมการเล่น จนถึงทุกวันนี้ยังมี patch อยู่เลยนะ พี่จะขยันอะไรนักหนา แต่ไอสิ่งที่ผมไม่โอเคกับเขาจริงๆเลยนะ นั่นคือเรื่องที่เขาพยายามจะเป็น Dead Space มากเกินไป คือผมเห็นหลายๆคนบอกว่าผิดหวังกันเพราะว่าเกมนี้มันสู้ Dead Space ไม่ได้ แต่กับผมผมไม่ชอบตรงที่เขาพยายามจะเป็น Dead Space เนี่ยแหละ ถ้าเกิดถามว่ามันเหมือนเป๊ะเลยไหม มันก็ไม่100%อะไรขนาดนั้น แต่พอได้ลองเล่นมันก็สัมผัสได้อะว่าเกมนี้มันคือ Dead Space ดีๆเนี่ยแหละ มุมกล้องเอยธีมเอย UI หลอดพลังชีวิตอะไรหลายๆอย่างคือถอดแบบมาเลย ซึ่งปัญหาใหญ่คืออะไรรู้ไหม ก็คือมันสู้ Dead Space ในต้นฉบับไม่ได้ ผมเข้าใจนะว่านี่คืออดีตทีมผู้สร้าง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องยึดติดกับอะไรขนาดนั้น ฝีมือขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นผม ผมจะ move on ไปทำอะไรที่มันดีกว่าไปเลยดีกว่าไหม การเดินตามหรือว่าไปทำอะไรซ้ำๆในสิ่งที่มันเป็นตำนานอะยังไงมันก็แพ้อยู่แล้ว แถม Dead Space Remake ก็กำลังจะมาแล้ว และดูทรงว่าจะทำดีกว่า ทีนี้แหละมึงเอ้ย ข้อเปรียบเทียบมาเต็มแน่นอน ตอนผมเห็นตัวอย่างเกมนี้ครั้งแรกผมจำได้เลยว่าผมว้าวมาก คาดหวังมากที่จะเห็นอะไรที่มันมากกว่า Dead Space ที่ผมเคยสัมผัส แต่ก็นั่นแหละผิดหวังก็คือผิดหวังเราจะทำอะไรได้ จากนี้ไปมันเริ่มเชื่อยากแล้วนะคำว่าอดีตผู้สร้างเนี่ยทำผมผิดหวังมาแล้วไม่รู้กี่เกม และก็มาถึงเกมสุดท้ายนั่นก็คือ Dying Light 2 นี่แหละนี่คือหนึ่งในเกมที่ผมผิดหวังที่สุดในปีนี้เลย เพราะสำหรับภาคแรกนี่คือเกมที่ผมโคตรรัก ทั้ง gameplay และก็เนื้อเรื่องทุกอย่างมันคือเหตุการณ์ที่ตราตรึงมากจนผมยากที่จะลืม ผมถึงกับยกให้เลยนะว่านี่คือหนึ่งในเกมเด็กเส้นประจำช่องผมเลยเกมหนึ่งตอนจบของภาคหนึ่งใน DLC เนี่ยคือสุดยอด ทิ้งปมสานต่อที่เดาไว้เลยว่าภาค 2 ต้องเดือดปุดๆแน่นอน แต่พอภาค 2 มันออกมามันก็แบบ เอ๊ะ ทำไมธีมเกมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ จากเกมสยองขวัญเนื้อเรื่องสุดดราม่ากลายมาเป็นเกมสงครามฝ่ายไล่ตีกันจนแทบจะหาความน่ากลัวไม่เจอสำหรับเกมเนี้ยบางคนเขาก็บอกว่ามันก็สนุกดีนะ ความระทึกในรูปแบบที่ภาคแรกไม่มีภาคนี้ก็โคตรจัดเต็ม แต่ว่าถ้าเกิดวัดจากหลาย ๆ องค์ประกอบแล้ว ผมคิดว่าภาคแรกมันก็ลงตัวกว่าเยอะ ทั้งเรื่องดราม่าทั้งความสยองขวัญยังไงผมก็ยกให้ภาคแรกมันดีกว่า ในช่วงเริ่มแรกก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องจริงจังเนี่ยผมก็ว้าวนะแบบเฮ้ยนี่แหละ Dying Light ที่ผมต้องการเลย แต่พอเข้าเนื้อเรื่องปั๊บเออไม่ใช่ละแบบนี้มันไม่ได้แบบที่เราหวังแล้ว และคือภาค 2 ราคามันแพงอะซื้อมาแพงมาก พอมันแพงแล้วมันไม่ใช่แบบที่หวังยังไงก็ต้อง sad ทุกวันนี้ตอนผมกลับไปเปิดเล่นทีไรผมก็ยังไม่คิดเลยว่าเกมนี้มันสนุกตรงไหน ซึ่งทั้ง 5 เกมที่ผมว่าไปเนี่ยผมเคยทำรีวิวมาให้ดูหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือประสบการณ์ตรงครับ ผมไม่ได้พูดซี้ซั้วแน่นอน และก็แน่นอนว่าทั้ง 5 เกมนี้มันคือเกมที่ผมคาดหวังมาตลอดตั้งแต่ได้เห็นตัวอย่าง พอเราหวังมากเกินไปและมันไม่ได้เป็นตามที่หวัง อันนี้ก็ต้องเศร้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่กับบางเกมที่ผมไม่ได้หวังหรือว่าสนใจอะไรเลย มันดันสนุกซะงั้น อย่างชิฟูเนี่ยยอดไปเลย ถ้าเกิดมีเวลาอยากจะกลับไปเป็นจอมยุทธอีกสักครั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในปีหน้าเกมที่ผมหวังเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้ผมเศร้าแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้สินะ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปในรีวิวทุกตัวนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือความเห็นส่วนตัวเท่านั้น บางอย่างที่ผมบอกว่าผิดหวัง บางคนเขาอาจจะชอบและก็เล่นซ้ำเป็น10รอบก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คือความชอบส่วนตัวล้วนๆ คิดเห็นไม่ตรงกันยังไงก็ไม่ผิด และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับในปี 2022 นี้มีเกมไหนที่เพื่อนๆผิดหวังกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดมีก็อย่าลืมเอามาแชร์ให้ฟังกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ที่ทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาไม่ใช่อะไรเลย ง่ายๆเลย ผมทำคลิปรีวิวสำหรับอาทิตย์นี้ไม่ทันนั่นเอง ไงเหตุผลน่าตบไหม ก็ยังดีที่ผมคิดคอนเทนต์สำรองเอาไว้ก่อน ดีกว่าปล่อยวันว่างแล้วก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะ ยังไง Stalker ที่ผมสัญญาเอาไว้เนี่ยวันพุธน่าจะทัน ยังไงรอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ จัดเต็มแน่นอน ใครที่อยากจะสนับสนุนให้ช่องโตไวๆก็เข้ามาดูกันเยอะๆ เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันเยอะๆ แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วแหละ เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ